ถ้าพูดถึงสิทธิและโอกาส การเข้าถึงบริการสาธารณสุขของผู้คนยากไร้ และอยู่ในชนบทที่ห่างไกล แทบจะเทียบไม่ได้กับคนที่อยู่ในเขตเมือง เพราะเมื่อคนที่อยู่ในชนบทเจ็บป่วย การเข้าถึงการรักษาพยาบาลก็เป็นไปได้ยาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินทาง ค่าใช้จ่าย สถานพยาบาลที่อยู่ห่างไกล และเมื่อมาถึงสถานพยาบาลก็พบว่าเต็มไปด้วยความแออัด มีผู้ป่วยจำนวนมาก ทำให้บุคลากรทางการแพทย์ไม่เพียงพอที่จะให้บริการอย่างเต็มที่ ด้วยเหตุนี้จึงมีความพยายามของคนกลุ่มหนึ่ง ลุกขึ้นมามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาท้องถิ่นที่เกิดขึ้น พวกเขาเรียกตัวเองว่า พยาบาลชุมชน เป็นพยาบาลที่เป็นมากกว่าพยาบาล ซึ่งจะทำหน้าที่ดูแลสิทธิและโอกาส ในการเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุข ดูแลผู้ป่วยนั้นเสมือนญาติ และที่สำคัญเป็นการพัฒนาบุคลากรที่เกิดขึ้นในท้องถิ่น ให้เติบโตขึ้นมา เพื่อร่วมบริการให้กับคนในท้องถิ่น
ชมรมพยาบาลชุมชนแห่งประเทศไทยนะคะ เกิดจากการรวมตัวกันประมาณ 25 ปีที่แล้วเนี่ย ตอนนั้นในการทำงานของโรงพยาบาลชุมชนเนี่ยมันจะมีพยาบาลที่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยจะมี สองฝ่ายใหญ่ ๆ ที่มีพยาบาลทำงานอยู่ก็คือฝ่ายการพยาบาลแล้วก็ฝ่ายส่งเสริมสุขภาพนะคะฝ่ายการพยาบาลก็ดูแลผู้ป่วยอยู่ข้างในโรงพยาบาล ฝ่ายส่งเสริมสุขภาพก็เป็นฝ่ายที่ทำงาน ทางด้านการส่งเสริมสุขภาพทำงานกับชุมชนนะคะบางสิ่งบางอย่างที่เป็นนโยบายกระทรวงเนี่ยบางทีมันก็ช้า แต่ว่าพวกเราคนทำงานเนี่ยเราจะเห็นภารกิจหรือเห็นบทบาทของพวกเราที่เปลี่ยนไป เราก็เลยรวมตัวกันเพื่อมาช่วยพัฒนา เรียกว่าพัฒนาวิชาชีพนะคะ แล้วก็จุดหนึ่งที่เราคิดว่าเราต้องมารวมตัวกันด้วยเนี่ยก็เป็นในเรื่องของด้านขวัญกำลังใจ
หน้าที่ของพยาบาลชุมชนตามพื้นที่ต่างๆ นอกจากจะทำงานในลักษณะตั้งรับ ด้วยการให้บริการตรวจรักษา และส่งเสริมสุขภาพให้กับชาวบ้าน ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแล้ว พยาบาลชุมชนและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม.ก็ต้องทำงานเชิงรุก ด้วยการลงชุมชน ออกเยี่ยมชาวบ้าน เพื่อสร้างความสัมพันธ์ และการเกาะติดอยู่กับสถานการณ์สุขภาพของชาวบ้านในชุมชน ทั้งการป้องกัน ตรวจรักษา และติดตามผลอย่างใกล้ชิด ไม่ว่าหมู่บ้านนั้นจะอยู่ห่างไกล และยากที่จะเข้าถึงก็ตาม
ตัวชี้วัดเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กมากเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆก็คือ ความรู้สึก นึกคิดในเรื่องของ ความสนใจในการดูแลตัวเอง ดูแลซึ่งกันและกันของคนในชุมชนนะคะพี่ก็รู้สึกว่า เกิดความ ภาคภูมิใจแล้วก็บางอย่างตัวชี้วัดบางอย่างก็อาจจะต้องรอเวลา
สมรรถนะของเราเนี่ยไม่ใช่ว่าเฉพาะในงานเชิงรุก เราต้องมาเน้นในเรื่องของเชิงรับ ร่วมด้วย ซึ่งตรงนี้มันก็เหมือนกระบวนการที่จะเมื่อเขาเจอคนไข้อยู่ในชุมชนแล้วเนี่ยเขาจะส่งมาหาเราเนี่ย เราจะต้องเตรียมรับอย่างไรบ้าง แล้วก็ส่วนหนึ่งที่พยานชุมชนก็จะมีก็คือในเรื่องของการประสานงาน ซึ่งตัวนี้พี่คิดว่าเป็นเรื่องหัวใจเลย เพราะว่าเราทำงานคนเดียวคงจะไม่ได้ เพราะว่าพยาบาลก็คือทำงานเป็นทีม ทำงานร่วมกับ สหวิชาชีพ
คำว่าชุมชนคือคนมารวมกัน เราต้องเข้าใจความเป็นเขาด้วยว่าเขาเนี่ยมีประวัติความเป็นมายังไงพื้นเพประเพณีวัฒนธรรมจารีตประเพณีของเขาเป็นอย่างไร ที่เราจะไปทำงานกับเขาเราต้องเข้าใจเขาก่อน ถ้าเราเข้าใจเขาแล้วเนี่ยเราจะสามารถที่จะมองทะลุได้ว่าเราจะทำอะไรกับเขา นอกจากเข้าใจแล้วเราต้องเข้าไปถึงเขาด้วย แค่นั่งมองภาพเราก็จะไม่สามารถทำได้ แต่เราต้องเข้าให้ถึงว่าสิ่งที่เราเข้าใจเนี่ย มันเข้าถึงเขาหรือเปล่า ใช่สิ่งที่เขาต้องการหรือเปล่า สิ่งที่เขาต้องการจะเป็นหรือเปล่า สิ่งที่เขาอยากให้ทำหรือเปล่า สิ่งที่เขาต้องการไหมเราต้องเข้าถึงเขาให้ได้
พอเราไปยื่นมือเข้าไปช่วยเขาเขาก็จะ ดีขึ้นเขาจะความทุกข์เขาก็จะเหมือนกับ น้อยลงน้อยลงแล้วเขาก็จะ จากที่เราไม่เห็นเคยเห็นรอยยิ้มเขาเลยเพราะเขาเครียดเขามีปัญหาที่ต้องรับผิดชอบมาก เขาก็มีรอยยิ้มมาให้เรา ซึ่งรอยยิ้มนี้นะคะ รอยยิ้มของคนเคยทุกข์คือความสุขของพวกเรา
ชีวิตของเหล่าพยาบาลชุมชนและอสม.ที่กระจายตัวอยู่ในท้องถิ่นธุรกันดารทั่วภูมิภาคของประเทศ วันนี้พวกเขาและเธอยังคงทำงานหนักเพื่อแลกกับความสุขของชาวบ้าน ที่ไม่ต้องตกอยู่ในภาวะของการป่วยไข้ จากหน้าที่และสำนึกรักแผ่นดินเกิดนี้เอง คือพลังขับเคลื่อนสำคัญ ต่อการแก้ไขปัญหาสาธารณสุขระดับชุมชนในปัจจุบัน ด้วยลำพังสองมือของพวกเขาและเธอเหล่านี้ ก็คงไม่สามารถแก้ไขปัญหาสาธารณสุขระดับประเทศได้ทั้งระบบ แต่อย่างน้อยพวกเขาและเธอ ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า การทำงานด้วยหัวใจ แห่งการกตัญญูและเสียสละ สามารถพลิกชะตากรรมสาธารณสุขที่ใกล้มอดดับ ด้วยสิทธิและโอกาสที่ยากจะเข้าถึงการบริการจากรัฐ กลับมาเป็นที่พึ่งและความหวังของชาวบ้านได้อย่างเป็นจริง และนี่คือ ทุนชุมชน ที่จะขับเคลื่อนพัฒนาระบบสุขภาพของคนไทย ให้ยั่งยืนต่อไป
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจกับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำ แต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายนี้ คนดีไม่มีวันตาย คนดีไม่มี วันตาย